เรามา unbox เครื่อง ozone จาก Clear Air กันค่ะ ซึ่งของที่ต้องมีในกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่อยู่ในถุงนะคะ พอวางเรียงกันจะเห็นชัดเจนเลยค่ะว่ามีหนึ่งก็คือคู่มือ แผ่นกาวที่ช่วยดักยุงนะคะ อะแดปเตอร์ แล้วก็ปลั๊กค่ะ ส่วนตัวเครื่องมีแผงควบคุมด้านบนค่ะ ตรงกลางจะเป็นที่ดักยุงนะคะ แล้วก็จะมีแสง ยู วี ค่ะ ส่วนด้านล่างสุดนะคะ ที่ท้ายจะเป็นที่เสียบสายค่ะ และข้างๆนะคะ เมื่อดึงถาดออกมาจะเห็นที่ดักยุงค่ะ ถาดดักยุงนะคะ เราจะต้องดึงออกมาค่ะ แล้วก็ลอกตัวแผ่นกาวสองหน้านะคะ เพื่อที่จะแปะลงไปในถาดค่ะ สำหรับเอาไว้ใช้ดักยุงที่หล่นแล้วก็ตกลงมานะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ถาดกลับไปที่เดิมค่ะ มาต่อกันที่การต่อสายอะแดปเตอร์นะคะ เริ่มต้นก็ต้องแกะตัวลวดที่มัดสายไฟก่อนค่ะ แล้วก็นำอะแดปเตอร์มาประกอบกันก่อนนะคะ จากนั้นนำจุกที่เป็นหัวกลมค่ะ ไปเสียบที่ตูดของเครื่องนะคะ แล้วก็จัดสายให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นคลี่สายแล้วนำหัวปลั๊กอะแดปเตอร์นะคะ ไปเสียบกับปลั๊กไฟได้เลยค่ะ ที่จอแสดงผลจะมีปุ่มควบคุมนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดค่ะ และก็จะเป็นปุ่ม ozone นะคะ ปุ่ม ยู วี ค่ะ ปุ่ม Negative Ion ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือปุ่ม Timer ตั้งเวลาค่ะ เมื่อเริ่มต้นใช้งานนะคะ ให้กดที่ปุ่มเปิดค่ะ จากนั้นจะโชว์ตัวเลข สิบห้า นาทีเนาะ แล้วไปกดที่ Timer ค่ะ ก็จะเพิ่มเป็น สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หกสิบ นาทีนะคะ จากนั้นจะเป็น สอง ชั่วโมงค่ะสำหรับการใช้ปุ่ม ยู วี และปุ่ม Negative Ion นะคะ สามารถใช้ทำงานร่วมกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ ozone นั้นนะคะ ห้ามสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์เลี้ยงมนุษย์ด้วย ห้ามอยู่ในห้องเลยค่ะ เด็ดขาดย้ำนะคะ เพราะอันตรายมาก และจะต้องทำในห้องที่ปิดประตูหน้าต่างมิดชิดเท่านั้นค่ะ หลังการใช้งานต้องถอดปลั๊กนะคะ เพื่อถนอมเครื่องป้องกันไฟตกไฟกระชากค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการทำงานของ Negative Ion นะคะ โดยการกดปุ่มค่ะ ก็เท่ากับเป็นการ สตาร์ท การทำงาน เพราะเราตั้ง timer ไว้แล้วนะคะ เวลา สอง ชั่วโมง เขาจะทำงาน สอง ชั่วโมง ตามที่เรากดไว้ค่ะ แต่ถ้าหากเราอยากกำจัดแมลงหรือยุงก็สามารถกดปุ่ม ยู วี เพื่อให้ทำงานร่วมกับ Negative Ion ได้เลยค่ะ เราจะเห็นเลยว่าจะมีแสง ยู วี สีฟ้า แสดงออกมาแล้วก็จะมีลมอ่อนๆ เพื่อจะช่วยดูดยุงลงไปค่ะ หรือถ้าไม่อยากใช้ Negative Ion กับ ยู วี พร้อมกัน เราก็สามารถแยกใช้ได้ค่ะ แค่กดปุ่มที่เราต้องการ ตามตัวอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่อีออนเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้คู่กัน เมื่อเครื่องทำงานตามเวลาที่เราตั้งเสร็จนะคะ ก็จะดับลงอย่างที่เห็นค่ะ แต่ปุ่ม ozone พิเศษกว่านะคะ เมื่อเครื่องทำงานเสร็จเราจะต้องรอให้อากาศระบายก่อนนะคะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ และย้ำนะคะว่าห้ามเปิดขณะที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ และจะต้องทำในห้องปิดเท่านั้นค่ะ การเปิด ozone จะต้องกดปุ่ม ozone และ timer พร้อมกัน ห้า วินาทีนะคะ จนขึ้นเลข หกสิบ ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม ozone อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เครื่องนับถอยหลัง หกสิบ วินาที ที่เราจะต้องออกจากห้องที่เปิดใช้ ozone นี้นะคะ ห้ามสิ่งมีชีวิตอยู่เด็ดขาดค่ะ ย้ำนะคะ และ สิบ วินาทีสุดท้ายนะคะ เครื่องจะส่งสัญญาณเสียงเตือนมาด้วยค่ะ สิ้นสุดสัญญาณเตือนสุดท้ายนะคะ ozone ก็ทำงานทันทีค่ะ